นะครับเราได้หลายแสนนะครับเราก็เลยเอาบักขามหวานนะผมกับบนแล้วแหละว่างวดนี้ทะเลเขาก็จะ เอาบักขามหวาน กับข้าวเหนียวมาให้เรานะครับอีกอันนึงก็สร้อยสร้อยไข่มุกเนาะ
ครับก็
คนที่เอาสร้อยไข่มุกจากนนทบุรีน่ะ ขาดอีกสองหมื่นในล้านหนึ่งครับอ่า กับบนแล้วเรียนของจังน้อยเวลาขอน้ำปูก็บอกซื้อน้ำสกุลบ้านเลขที่ไปน้ำนะครับผู้ใดว่าเล่าได้ก็ว่าเล่าน้ำปูเลยนะครับ แล้วเมื่อคืนเนี่ยฝันดี เมื่อคืนเนี่ยเมื่อวานเราบอกว่าอะไรอยากฝันเห็นบักกุ้ง
ครับ
พองวดที่เขาถือเก้านึงนี่ผมฝันเห็นหมูซื้อกุ้ง
อาจารย์ฝันดีนะคะท่านผู้ชม
เอาแล้วไม่ใช่ฝันเห็น
แม่นวะ ผมเคยเอิ่นมันว่าบักกุ้งเน่าเก้านึงงวดน่ะเขาก็เลยพากันถือเก้านึงหลายนะครับผู้ใดถือเก้านึงแน่อยู่นี่
ฝันอีกกี่วัน ถือด้วยอาจารย์
โอ้เยอะเลย
โอ้นะครับเนาะในละเก้านึงเนี่ย ผมกับลอตเตอรี่เจ็ดสิบห้าใบไปในงวดนั้นนะครับ
แต่ว่าเขาให้
เมื่อวานผมเลยว่างวดนี้กันผมฝันเห็นบักกุ้งอีกเลขมันจะมาวนเก้านึงพอตำรวจกับฝันเห็นแล้วฝันเห็นไอ้จอนนี่ครับท่านในวันนี่ก็เกี่ยวกับตำรวจแล้วก็เก้านึงแล้วเมื่อคืนฝันเห็นบักกุ้ง
เอาแล้ว
เอาแล้ว
อ้าว
เอา
ฝัน
ฝัน
แล้ว
เห็น
ว่า
แล้ว
เก้า
ไปเตะบอลกับบักกุ้ง
เอาแล้ว
เก้ามาแล้ว
ถึง
เอาเรื่อง
อ่า
เราก็
แล้วบ่
นะครับฝันเห็นบักกุ้งไป
เอาแล้ว
เอาเรื่องแล้วว่ะ
เตะบอลกับบักกุ้ง
ย้ำอีก
ครับ
ฝันเห็นพี่กุ้งอีกแล้ว
แล้วก็ฝันเห็นบ้านหลังหลังของมันด้วยที่ที่ที่อยู่สมเด็จ
สมเด็จ
ตั้งแต่เราไปเล่นตอนเด็กครับเตะบอลอยู่ข้างบ้านมัน
เอาแล้วเอาแล้ว
มันจะมีกลุ่มเตะบอลเหมือนผมกับมันอยู่คนละทีมมั้ง
ว่าห้วยศูนย์เก้าหนึ่งเด้ออาจารย์
ครับกุ้งเน่าจะมาอีกแล้ว
เตะบอล บอลนี่ศูนย์เหมือน
บ่ได้ตียากดอกตีซ้ำนั้น
ศูนย์
นะครับ
โอ้ดีคือหนึ่ง
แต่เห็นบักกุ้งกับน้องมันบักหนุ่ยเห็นทั้งสองเลยทีนะ
นั่นมันจังแม่น
นะครับ
อืม
ก็จะลืมลูกบอก
กะอีกแล้วครับเห็นบักกุ้งว่าเราขึ้นอย่างไร
ว่าเฮ็ดไปหาแน่เด้อ
บักกุ้งเน่าเก้านึ่งอีกแล้วนะ
กุ้งเน่า
เอา
ครับเนาะ
ก่อนหนึ่ง
แล้วเอา
ส
ถ้าถึง
แล้ว
าธุเด้อปู่
เลขแม้บักกุ้งในเงินอีกแล้วบัดนี้คันเลขเขา
ได้แล้ว
งวดก่อนก็ไปเอาเงินให้มันหาพันครับมันก็งงอยู่ <laughs> บอกมันว่าแต่ฝันคันเลขออกเก้าหนึ่งสีน้ำหาบักกุ้งกันเนาะอันนี้เป็นมู่กันด้านอนุบาลหมดแล้วครับ
แล้ว ฝันเห็นพี่กุ้งจริงๆครับเด้อวันนี้เอา กุ้งเน่าอีกแล้ว
หัวลงมานำแน่
แต่ว่าจะมีติดศูนย์เหมือนกัน
เห็นเตะบอลกันอยู่ไม่รู้ครับเตะบอลบอลก็
บอลไปติดศูนย์แล้วเนาะ
เอาลองตีดูนะครับลองตี
กลมๆก็ติดศูนย์เนาะ
ลองตีเลขตัวนี้ดู
ศูนย์เก้าหนึ่งบอก
ศูนย์เก้าหนึ่งอ่ะ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
นะครับก็เตะบอล
เก้า
นะคะฝันเห็นกุ้งนะคะฝันเห็นคนชื่อกุ้ง
เตะบอลแต่อยู่คนละฝั่ง ก็ยังที่ตีกันนี่แหละในฝัน
โอ้ย
ศูนย์บ่
นะครับ
ศูนย์ใส่กันบ่
ศูนย์ศูนย์ใส่กันครับแต่ก็ไม่ได้ตีครับที่ยกทับใส่กันนะครับ
ศูนย์ใส่กัน อืม
เออว่ามันจะมีศูนย์
แต่ก็ดีฝันเห็นมันบ่อยากถึงกับฝันเห็นนะครับตำรวจก็เห็นแล้วฝันเห็นตำรวจกับหนึ่งเก้าหนึ่งผมก็คิดว่าเลขเป็นหยังผมคือให้ตัวเก่าเลขมันออกแล้วตัวเก่าครับ
ครับมั่นใจเลยตอนนี้
ซีซีเนี่ยมันกับหัวก็ออกวางไหนเนี่ยวางซีซีหกเนี่ย ก็งวดนี้ก็คิดว่าสี่คู่ห้ามตัดออกเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าสอง
ย้ำความมั่นใจอีกทีฝันเห็นพี่กุ้งขีดเส้นใต้ครับเนาะ
เราจะเน้นที่สุดก็คือเก้าหนึ่งกับเก้าสอง เก้าสองเนี่ย มันตรงเลขเลขทูบเนาะมันตรงเลขทูบเขาก็เลยต้องเน้นจังหน่อยนะครับส่วนเก้าหนึ่งเนี่ย และปีนี้เป็นปีมะโรงเป็นปีงูใหญ่เป็นปีของปูอยู่แล้วนะครับเลขมงคลคือเลขเก้า
ก็ฝันเห็นพี่กุ้งแล้วนะครับ
หนึ่งเนี่ยก็น่าจะมาจากบริวารปูเจ็ดกับหนึ่งก็เลยเป็นเก้าหนึ่งเจ็ดตัวนั้นนะครับเนาะแต่ส่วนตัวหนึ่งที่คนมองข้ามก็จะเป็นเก้าหกซะเยอะ
เก้า ศูนย์เก้า
อืมเก้าหกเนี่ยเหลือเต็มเลยลอตเตอรี่นะครับนอกจากฝากไว้นำสี่คู่ยาตาดอกแต่ถ้าใครรูดเก้าได้ก็รูดเพราะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้า
ก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เลขวิ่งเราสิบสามงวดเราเข้าไปสิบสองงวดเราหลุดงวดเดียวคือหนึ่งพฤศจิกายนนะครับผู้ใดที่เล่นวิ่งอ่ะเพิ่นก็ด้วยไปแล้วแต่คือว่าแหละเลขมันมีเขามีหลุดเด้อครับเด้อไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนโปรดใช้วิจารณญาณนำ
รูดไว้ไป หรือว่ารูด กันหูจักกันนั้นตอนนั้นตอนนั้น
ในการเลือกซื้อนะครับก็สนับสนุนรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับ ค่ะ แต่ว่าเลขวิ่งเนี่ยคันผู้ใดมากเก้าหยังก็รูดได้เลย ผู้ใดสายรูดก็อย่าถือทุกงวดนะครับผมก็ขอ
ไม่มีเสียงจริงๆเหรอครับ ผมแล้วไม่มีเสียง
กะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับกอาจจะเข้าก็ได้อาจจะหลุดก็ได้ครับเฮากะอยู่ที่เฮาอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนมือนี้มาแล้ว ผู้ลังคนบ่มีดวงก็มี บ้านเมืองเขาถือเก้างวดแปดงวดเจ้าของท่านถือก็มีนะ
มันไม่ดวง ก็ถือแค่เกียร์
หลุย จะถุย
อาจารย์น็อตกูก็เห็นอยู่แล้วกูว่าถือน้ำ
บ่ถือจักเทียพะนะ
ซื้อเจ็ดเจ็ดออกซี่ซี่
งวดเก้าหนึ่งเขาถือก็คักนั่นกูยังบ่ถือเอาขึ้นเบิ่ง งวดก่อนหน้านั้นแปดงวดติดที่ผมดังๆเลยน่ะที่บ่คันหลุดเลยน่ะกูก็บ่เห็นอีก กูไม่เห็นงวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ละ เหมือนหลายความงวดน่ะตื่นเช้าขึ้นเนาะ ศูนย์พ่อมึงบอกเรื่องเขาโพดาว
ก็ได้ว่าดอกอาจารย์เอ้ยมันหลุด
ศูนย์แม่มึงบอกเต็มเฟซอยู่นะครับ
เฟียดนะ
มันหลุดเราหลุดออกแมน
นั่นแหละคนบ่คันมีดวงสัมพันธ์นะครับมื้อนี้ก็จะเปิดดวงให้จะพาไหว้ปู่จะพาขอพรเขาก็จะได้สำเร็จแล้วกลับไปบ้านเนี่ย
วันนี้อาจารย์น็อตตี้ใส่โบแดงนะครับ ที่ตำหนักปู่ใหญ่เห็นไหมครับนั่น
เขาเบิ่ง YouTube เป็นอยู่แล้วเนาะเขาไป search ว่าบทขอขมากรรมอาจารย์น็อตตี้
แก๊งโบแดงสีแดงๆคือ
อืม
ก่อนนอน
ผู้ที่โชคดี
กินข้าวอาบน้ำเสร็จก็สวดทุกคืนก่อนนอนนะครับเพื่อตัดกรรมดวงจะได้
ที่เข้ามาบนไว้นะครับ แล้วก็ อาจารย์น็อตตี้ก็ต้องได้ใส่โบแดงด้วยแก้บนปู่องค์ดำนะ
มีนะครับเนอกบางคนดวงมีแต่กรรมบังก็มี
แม่น
ครับอยู่ทางนี้ก็มี
ด่าลูกด่าผัวนี่เป็นบาปเป็นกรรมเมื่อเขาก็เป็นบาปกรรมยามมื้อแลงนะครับเนาะ นินท่าข้างบ้านมันนี่เป็นบาปเมื่อแล้ว
เออ
บอกพื้นแม่ใหญ่ไอ้นั่นยายอันนี้เออ
สี่สี่กับสี่สามมันบ่อันเขาบ่อัน
พ่อใหญ่ไอ้นั่นมันเป็นบาปครับเฮากับจังตัดกรรมเอา
ที่แม่นะสั่น
นะครับน้องสาว
กะ
เจ้าได้ยัง
คนสวยนะครับโบแดงใหญ่มาก
ก็จะเปิดดวงให้ครับมื้อนี้ก็จะได้มีโชค
เพื่อเป็นผู้ที่
เจ้าได้ยังบอก
นะครับเนาะ
นะครับ
วันนี้วันอะไร
นำโบแดงมา
พุธค่ะ
วันพุธค่ะวัน
เอาเล่าอยู่บ่
ในตำหนักนะครับ
เอาจ้า
งวดก่อนไม่เข้าตัวนี้
วันนี้ครับ
อ่ะเดี๋ยวเอาเล่าน้อยเนาะผมเชื่อว่าคนเอาไปลง TikTok ผมโดนด่าอีกแน่เลยนี่ โบแดงนี่
ต้องมันอยากมาอยู่อย่างว่า
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่รอ
โอ้ยบ่เห็นเจ้าของใครเนี่ยอยู่
เออ
ติดตามตัวเลข
วันนี้
เอารถ
แนวทางของ
ลาวกับลาวอาจารย์น็อตตี้นะครับ
อีก้าลงรูปว่าละมือนี่
วันที่สิบ
เอาน้อยก่อนนะครับเนาะ
นะคะ
แปดเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งเดี๋ยวนะครับเด้อ
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้อยใจบ่
ฮานอยนะครับเตรียมจดนะครับ
เดี๋ยวเอาไปประกาศ
แปดเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดสองหนึ่ง น้อย น้อยรุ่นห้าครับ
หน่อยรูดห้านะครับ
เม็ดเดียวคือห้าเจ็ดเจ็ดห้า
เม็ดเดียวห้าเจ็ดเจ็ดห้าครับ
ห้าเก้า
ห้าเก้า
เดี๋ยว
ไม่หยัง
เก้า เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดครับ
ห้าแปด
ห้าแปด
อ่าห้าเจ็ดห้าเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปดสามตัวมีห้าเจ็ดเก้ากับห้าเจ็ดแปดนะครับ ทีนี้ลาวนะครับเดี๋ยวเด้อ
ฮานอยนะครับ วันที่สิบ
ลาวย้อนหลัง
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ อันนี้ลาวนะครับ
ทางโบแดงมันถึงเลขวะพี่อ๋อ
ลาว ลาววันที่
ถูกสามแสนซีซี
ถูกสามแสน
สิบ
ซีซีครับ
โอ้
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
ถูกไม่เยอะถูกสามแสน
ใช่ไหมพี่กุ้งใช่ไหมสามแสนเนาะ
นะครับเนาะ
ใช่
โอ้สวัสดีนะคะเอฟ
นะครับงวดไหนเราได้หกแสน
ซี วันนี้มาเยอะเลยนะคะ
งวดนี้ขอให้เขาได้เป็นล้านเด้อ
สาธุสาธุ
ผมเฮ็ดลาวให้ก่อน
หกแสน
ลาวออกสี่สี่เจ็ดห้า โอ้ลาวก็ออกเบิ้ลนี่งวดก่อน
สี่สี่เจ็ดห้าเอ้านะครับเดี๋ยว เมื่อกี้นอน มันได้ดูในในโทรศัพท์
ใครเข้ามาติดตามเดี๋ยว
เดี๋ยวนะครับลาวนี่รูด
เตรียมจดลาวนะคะ
รอสักครู่นะคะท่านผู้ชมใครที่ติดตาม
รูดแปดครับ
ลาวรูด
ลาว
ลาวรูดแปดนะครับ
แปด แล้วเรา
เม็ดเดียวแปดสี่
ไม่มีโทรศัพท์เดียวแปดสี่
เม็ดเดียวแปดสี่ แปดสี่สี่แปด
ยืมโทรศัพท์ใหม่หน่อย
แปดสี่สี่แปด
ตัวเจาะมี แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งตัวเจาะ
โทรศัพท์
สี่หนึ่ง
แปดหนึ่ง สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง แปดหนึ่งสี่หนึ่ง
แปดเก้า
แปดเก้า
อ่าฟังอีกครั้งแปดสี่ แปดหนึ่ง สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
แล้วก็แปดเก้านะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดนะครับสามตัวมีแปดสี่หนึ่ง แปดสี่เก้ามีแค่นี้ครับ
อ่ะไม่เป็นไร
นี่เป็นลาวกับนอยนะครับผู้ใดเล่นเป็นก็จังเล่นเด้อ
ลาวกับนอยวันนี้นะครับวัน
เกี่ยวอะไร
เป็นลาว
ที่
ไฟไฟเขาคือประกอบมัน
น้อยนะคะ
ได้เลข
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเตรียมแคปลาวนะคะ
ขออนุญาตบันทึกภาพก่อน
ลาวอาจารย์นอตตี้นะคะวันที่สิบนะคะ
โอ้ยใส่โบว่าเอาเป็นหยัง
รูดแปดนะคะลาวรูดแปดนะทุกท่าน
คอนเทนต์นี่แหละโอ้ย
แปดสี่นะคะสี่แปดเนาะเม็ดเดียวแปดหนึ่งสี่หนึ่งแปดเก้านะคะแล้วก็แปดสี่หนึ่งแปดสี่เก้านะคะทุกท่าน
เอาลิปสติกมากันนะ ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันนี้ก็วันที่สิบ
เดี๋ยวจะให้ดูนอยนะคะแคปลาวก่อนนะคะหนึ่งสองสามอ่ะ
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอาจารย์ก็ใส่โบแก้บนนะเด้อคนผิดเด้อถ้า
ไปนอยกันนะคะ อ่ะนอยวันนี้นะคะอ่ะ
งวด งวดสิบเจ็ดมกราเข้าตัวเจาะของอาจารย์อาจารย์ใส่ให้เก้าวันนะครับนี่ก็มีแต่หน้าเศรษฐีขอให้ถึงเลขสามตัวทุกคนเด้อ
แคปนะคะแคปเนาะ นอยวันที่สิบมกราคมหกเจ็ดนะคะแนวทางของอาจารย์นอตตี้นะคะ รูดห้านะคะเม็ดเดียวห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะทุกท่านก็จะมีห้าเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปดนะคะ
ครับยูทูบเบอร์กับไทยที่กันครับผม
ห้าเจ็ดเก้าแล้วก็ห้าเจ็ดแปดเนาะ
ทางนี้ก็มีเอา
อ่ะแคปได้เลย
เบาท่าข่อยทั้งเมียป๋าเด้อ
หนึ่งสองสามไปไปแล้วนะ
บ่ป๋าเจ้ากับป๋าข่อยแล้วว่ามันแรง
อ่า
นะครับกะไปที่นี่มีไผถามอย่างบ่ครับบ่มีอาจารย์จะพาไหว้ปูมันจะทำทางนะครับนอกผู้ลังคนกับมาถ่าเศร้าๆพุ่นนะครับใจเพิ่นฮักที่ดีได้กะ ผมจะบอกเคสอย่างหนึ่งว่างวดนี้เนี่ย ปูคัดค้นนะครับปูคัดค้นคือสองงวดเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นบททดสอบแล้วซุ่มที่บ่เชื่อบ่ศรัทธาเขาจะบ่นำเลขเฮาแล้วพอเลขเฮาเจาะบ่แตก งวดนี้ก็จะเหลือแต่คนที่ศรัทธาซื้อผมก็คิดว่าเฮามาเฮาก็นั่งถ่าตั้งโดนจักถือเลขบ่ถือเฮาก็มาอยู่กับผู้จะให้คนจังซี่ล่ะก็ขออวยพรให้มีโชคมีลาภรวยใส่ปีใหม่ขอให้ในนี่มีคนถือรางวัลที่หนึ่งนะครับเด้อสาธุ
สาธุ
อ่าเดี๋ยวจะเจอไม่พร้อมกันเลยนะครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจะพาไหว้ปู่ก่อนไหว้ปู่เสร็จ อาจารย์ก็จะทำพิธีเบิกเนตรให้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะบอกทีละขั้นตอนนะครับเนาะเดี๋ยวเขาไหว้ปู่ก่อนเนาะ ปู่จะตื่นข่อยว่า
นี่นอยกับลาวใช่ไหม นอยกับลาวใช่ไหม ไอ้คลิปนั้นค่อยลงเลยครับ
อ่ะ ตั้งนะโมเอาไม่ไม่ไม่
ถ่ายนอยกับลาว เข้าใจ
นะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขนะคะแคปหน้าจอนะคะ
ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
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 นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ ก้าวตามอาจารย์กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ